Complaciendo para todos los bailadores con esta rola que dice: 1, 2, 3, 4.
พบกันเลยพี่
เออใช่ เอาล่ะสวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ใน map ผีกับมีแขกรับเชิญสองคนที่ชื่อว่าน้องเคกับน้องทิกเกอร์นะครับ
โปรเบิร์เจ้าผมหน่อยได้เปล่า
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอ่ะเราฟังเสียงแต่ละคนหน่อยครับเดี๋ยวฟังเสียงทิกเกอร์ก่อนครับ
สวัสดีครับ
ฟังเสียงน้องเคเคบ้างครับคราวนี้
ผมกินมันทอดอยู่พี่
<laughs> ไปครับไปครับไปครับไปเร็วครับ มาเร็วครับมาเร็วครับ ไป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 มาเร็ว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  อันไหนอะ
แล้วอันไหนอ่ะ
อันไหน
อันไหน
อันไหนเนาะมาดิ
ไม่เกลือไหม
อืมอ่ะ
พี่มันทอดมันจืดเกิน
นี่เลยเอออันไหนเนาะ อันนี้ไหมเข้าอันนี้ใช่ไหมเข้ามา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 
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง
เดินเข้าไปสิ
ไอ้ฟิกเกอร์กดออกออกออกรอบออกรอบออกรอบมานี่ เคเคออกรอบมา
ออกไงออกไง
ออกรอบมา
ออกไง
อันนานมากเลย มาใหม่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 มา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าอันนี้อันนี้นี่อันที่สี่เลยอันที่สี่เลยเข้ามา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 
อะไรนะ
เข้าไป
พอแล้วพอแล้วไปเข้าไม่ได้อะ
รอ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  มัน respawn อยู่ นู่นนู่นอันแรกเลยไปไปอันแรกเลยมามามาเข้ามาเข้ามามา เออมาเลยเออเออเออ ก็พอแล้วเออ มันก็ไม่มีปีศาจตรงไหนมากินหน้าเราหรอกมั้งว่าไหม
นี่ไงปีศาจบนหัวเนี่ยหัวเคอะ
เฮ้ยมันไม่ใช่ปีศาจเลยเป็นผีสุดน่ารักดูจากหน้าก็น่าจะรู้ว่าน่ารักแค่ไหน
<laughs> น่ารักมากเลย อุ้ยตกใจไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัส
ครับสิ
เนี่ย
cutscene story เอ้ยใครมาเอ้ยใครมาบังอะ
โอ้ โห
เออ
ประสบการณ์จริง
แล้วเปิดประตูได้กุญแจ
โอ้โห
อยู่เฉยๆพี่รอผมก่อน
สำรวจอะไร
โอ้โห
เอ้ยเราสำรวจรอ เปิดไฟฉายเปิดไฟฉายหน่อย
โหแล้วดูบ้าน ดูตุ๊กตาพวกนี้
คืออะไรวะ
น่าเกลียดมาก
อ๋อนี่คือซูม สว่า jump scare
<laughs> น่าเกลียดมากอันนี้คืออะไร
นี่
นี่ดีมันเขียวค้นหาบ้านอ่ะ
อันนี้คือเอาไป
พี่
โทรศัพท์เฮ้ยลงกดโทรศัพท์
พี่
เออ อ้าว
ลงกดโทรศัพท์แล้วมันดังตู้อย่างเงี้ย
อ้าวสวยแล้วไง
พี่
อุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
เปิด
พี่เปิดลิ้นชัก
เฮ้ยนี่ตังค์ตังค์ได้ตังค์ได้ตังค์ได้ตังค์
อ๋อตกใจตกใจ อุ้ยเสียงกูตกใจยังหลอนว่ะ ไปไป
อ๋อนี่ไงกำไรของทีมตอนนี้เรามีตังค์อยู่ว่า 2,815 บาทเราต้องเก็บตังค์ให้ถึง
เอ อ
30,000
เปิดประตูไงอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปกดโทรศัพท์ อย่า
ฮัลโหลโจโจ้
ฮะ <laughs>
นี่คืออะไรเทียนอ่ะ
เอา ต้องไปไหนอ่ะ
อ๋อจุดเทียนจุดเทียน
อ๋อนี่
อ๋อนี่ไงจุดเทียนเอ้า
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
อุ้ย อะไร มืดมากมองไม่เห็น
เมื่อกี้รู้ไหมทำไมประตูเปิดเมื่อกี้มันจุดเทียนสองเล่มอ่ะ มันเปิดเลย
แล้วอยู่ดีพี่ก็ว้ามาที่ไหนเนี่ย
เอาไม่ได้
ไม่ได้ว้ามาหรอกเราเดินผ่านประตูมาแล้วหน้ามืด
นี่ไงตังเต็มเลยตังเต็มเลย
โอ้โหตัง
ตังเต็มตังเต็ม ตังตัง
ไหนวะ ไม่เห็นมีตังค์เลย
เออโจร5 ล้านอ่ะ จากเปล่า5 ล้าน
ไม่จุดเทียน
อะไร
ขอถามหน่อยนี่มันเทียนหรืออะไร
ว่า
เฮ้ยตังตังตังเอาตังเอาตัง
ไม่ของกู
เฮ้ย
เฮ้ยมันกันดีกันดีเฮ้ย
ของกู
เดี๋ยวตุ๊กตาสองตัวนี้มันจะถีบหน้ากันทำไมวะ <laughs> ดูดิ
ออกไปทิกเกอร์ตังกู
เฮ้ย
ตุ๊กตาสอง
ไม่ใช่กับลิ้นชักหรือว่า
ตุ๊กตา
ลิ้นชัก
ทำอะไร
เนี่ยก็เปิดเอาเปิด
นี่มาดูตุ๊กตาสองตัวนี้ดิ
อุ้ยลากเข้าไฟเลย
ใช่ไปนั่ง
นี่ไงเช้านี่นี่
เฮ้ยเรามีตังค์อยู่10,000แล้ว
นี่
เฮ้ยหาตังค์ก่อนหาตังค์ก่อนนี่ไงเนี่ยถ้าเกิดจุดเทียนปุ๊บไฟ
ว้ายเหี้ย
โอ้ยยามเสียงดังดิตกใจหมด
พี่อย่ากรีดดิ ตกใจ
จุดเทียนจุดเทียนเรา
เดี๋ยว
ว้าย
ต้อง
โอ้โหหันหน้ามาแบบรวดเร็ว
จุดเทียนแล้วจุดเทียนแล้ว
เสียงเหี้ยอะไรวะโว้
เมื่อกี้รูปปั้นมันไปมองหน้าห้องไหนนะ โอ้ยกระตุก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 ผีโหลดแน่นอน
โอ้ยกระตุกโว้ย
โอ้ยนี่ไงนี่ไงเปิดได้ด้วย
ทิกเกอร์รอไปนึงพี่ว่า
เนี่ย
ไอ้ทิกเกอร์
กระตุกมากเลยเหมือนผีโหลดอะ
ไม่เห็นกระตุกอะไรเลย
ทำไมพี่กระตุกวะ
เครื่องไอ้ทิกเกอร์มันแรง
นี่ไงเข้าไปดิ
อ๋อหายแล้วหายแล้ว
ทำไมผมมีไฟฉายอ่ะ
ทุกคนก็มีไฟฉายนะ
เอามีทุกคนมีทุกคน
เอาเหรอ อ้าวแสดงว่า
อุ้ย เอาไป
จุดเทียนจุดเทียนเราต้องจุดเทียนต้องจุดเทียน
พี่เอาเงินให้ผมหน่อยผมต้องการเงิน
โอเคเดี๋ยว
จุดเทียนจุดเทียน
ทุกคนได้เงินหมดเลยนะ
เออนั่นแหละมันมีเงินรวมนะ ต้องจุดเทียนต้องจุดเทียนนะเฮ้ยอย่าเดินชนกันดิจะเอาตังค์ไม่ได้ เคไปจุดเทียนตรงนู้นดิใครก็ได้
โอ้ยเหี้ย
เฮียตุ๊กตาไอ้สัตว์
เข้าไปดิ
เอาไป
เอาเฮ้ย
จุดเทียนตรงเปียโนก่อน
หายไปไหนหมด
จุดแล้วจุดแล้ว
เปียโน
จุดแล้วจุดแล้ว
เออต้องจุดนี้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ จุดยังวะ
เดี๋ยวอ่านก่อนมีข้อความอะไรเนี่ย
โคตรหลอนเลย
เออมีข้อความอ่านดิ
อย่าหันหลังไปใส่พวกเขาเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยผี โอ้ยผี
อย่าหันหลังไปใส่พวกเขา
เมื่อกี้เราหันหลังใส่ปุ๊บเราตายหมดเลย
อย่าหันหลังไปใส่พวกเขา อ๋อ
โอ้ยขึ้น
ต้องมองหน้าสินะเฟี้ยวเฟี้ยวมากเหรอเฟี้ยว
คืออะไร เมื่อกี้ หันหลังไปปุ๊บมันตายหมดเลย
โห
เหี้ยโคตรหลอนเลยไอ้ทิกเกอร์ไอ้ทิกเกอร์ลงด้วย
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ มองกระจกไว้มองกระจกไว้มองกระจกไว้พี่จะจุดตรงนี้พี่จะจุดตรงนี้ มองไว้นะมองกระจกไว้นะ
มองไว้อยู่
มันอยู่ข้างหลัง ได้กุญแจ
เฮ้ยไฟกระพริบ
หาย เหี้ยอะไรวะ
ว้าย ว้าย อ๋ออย่าหันหลังให้มัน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 
ตกใจ
อย่าหันหลังให้มันอย่าหันหลังให้มัน
มองมันมองมันมองมัน
มองมันมองมัน ถอยมาถอยมา
มอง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 
ถอยมาถอยมาถอยมา
ไปแล้ว
ปิดประตูดิปิดประตูดิ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วใครจะอยู่ก็อยู่
อยู่ ไปมาห้องนี้ดิมาห้องนี้สิ
ห้องไหน
ห้องนี้ห้องนี้
รอกันรอกันมองมอ้งมอง
โอ ย มองมองมองไว้ มีอะไรอยู่ด้านบนเหรอครับ
มอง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 
มีอะไรอยู่ด้านบนเหรอ
เพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้เลย
เอ้ยเกมผีไม่ใช่เกมตลกเฮ้ย เฮ้ย มีใครเอาเครื่องดื่มไหมมีใครเอาเครื่องดื่มไหม
เอา
เฮ้ยมองมองมองก่อนมองได้มองได้มองได้เฮ้ย
เอามา
มองได้มองได้
สิ่งที่กูมองเห็นคือได้ทิกเกอร์เมื่อกี้
มานี่มานี่มานี่ไปห้องนี้ไปห้องนี้
เปิดเปิดเปิด้
โอ ย
ห้องไหน
เฮ้ย
มอง
เหี้ย
มอง
อุ้ย
เฮ้ย
ตกใจ
เฮ้ย ตายเหรอตายอ่ะ
ช่วยกูด้วยกูติดช่วยด้วย
บอกแล้วไม่อยากเอาผีไว้บนหัว
มองไว้มองไว้มองไว้เออบอกแล้วเดี๋ยวไม่มันหัว
เฮ้ยพี่ จำตอนที่ผมเล่นตอนนั้นได้เปล่า
ตอนไหนวะ
กระโดดทีมเซบีจำได้ไหม
มา
ที่ว่าเก่ามากเขาเข้ามาเลยผี
ตามมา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 
โอ้ย
อุ้ย อุ้ยผีตรงนี้หาย
อาจจะเป็นผีตัวนั้นก็ได้ที่มันว้ามาหา
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
เคแต่มึง
รอก่อนได้ไหมรอก่อนได้ไหมไปเข้าห้องน้ำก่อน
ไม่รอไม่รอ
เสียงอะไร อุ้ยไฟกระพริบ
พี่หน้าจอผมมืดแล้วทำไมหน้าจอพี่สว่าง นี่ผมคิดไปเองหรือมันกล้า หรือว่ามันขยับมาทีละติดทีละติด
อันแน่ อะไรอ่ะ คิดเป็นตุ๊กตาแล้วเฟี้ยวมากอะ
ขอมองดูนางฟ้าทิกเกอร์ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
ทาง
นางฟ้าทิกเกอร์มันไม่ช่วยอะไรเลยพี่
<laughs>
มี พี่นี่ไงเสียงกระซิบอะไรนะ
ผลักไอ้ฟิกเกอร์ไปโอเค ผลักไอ้ฟิกเกอร์ไปผลักไปผลักไปผลักไป ผลักไปผลักไป เอาฟิกเกอร์ไปหามัน เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดเดียวโอเคอีกนิดเดียว
เดี๋ยว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ใครทิกเกอร์เป็นโลกมนุษย์
เร็วๆพักไปพักไปพักไป
เหี้ย
เฮ้ยทำอะไรกันเฮ้ย
ฟิกเกอร์ หัน
หันมาข้างหลังหันมาข้างหลัง
ไปด้านหลัง
อย่านะอย่านะ อย่าเพิ่งร้องไป
ไม่มึงเนี่ยอะไรเป็นตู้เป็นโลกมนุษย์ที่กูไอ้ทิกเกอร์
นี่เปิดได้แล้วเปิดห้องนี้แล้วใช้กุญแจเปิดห้องนี้แล้ว โอ้โหทางยาว
รอก่อนดิเฮ้ย เฮ้ยรอก่อน
ทางยาวซะด้วย ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ปิดประตู
ไป
เสียงอะไร แบบผีไม่ใช่แบบตลก
เชื่อเลยพี่นำหน้าก่อนเลยผมต้องกินมันฝรั่งเพราะฉะนั้นผม
หัวเราะ
อุ้ยมองหน้ามีการมองหน้าด้วย
ไม่มี
นำเลยนำเลยใครไม่ได้นำ
ว้าย
เฮ้ย มีการ
ดาวไปพี่
ดูตัวดิ
ไม่งั้นผมนี่แหละกลายเป็นผีบ้าขอพี่ เปิดประตู
เปิดสิเปิดสิ
เฮ้ยเย้กันเปิดตัวดิ
เปิดดิหูย
เฮ้ยทางเขากด
อุ้ยกุญแจเดี๋ยว มีอะไรให้อ่านด้วย
โน้ตขออ่านด้วยขออ่านด้วย
ยกโทษให้ฉันที <coughs> พักเสียงใหม่
หันหลัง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 
ยกโทษฉันสิที่รักตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมทำผิดพลาดครั้งใหญ่ใครก็ตามที่อ่านจดหมายฉบับนี้ฉันต้องยืนยันว่าฉันทำอะไรเสร็จแล้วมึงทำอะไรวะ
เผาบ้านหลังนี้ เฮ้ยอ่านให้
ผมได้ยินเสียงไฟมาจากไหนที่ไหนก็ไม่รู้
คนใดคนคนหนึ่งอ่านแล้วก็ให้สองคนมองหน่อย
เรากลับมาที่เดิมพี่
<laughs> พวกมึงอยู่นี่
โอ้ยเขาวงกต
อุ้ย
เฮ้ย
มองหลังไว้มองหลังไว้
เฮ้ย
มองหลังไว้
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงหัวเราะไอ้ทิกเกอร์เมื่อกี้เหมือนมากเลย พี่ขึ้นไปได้ไงอ่ะ
ก็ปีนขึ้นมาเลย มึงรู้จักฟิสิกส์ของเกม
ใช่เหรอ
Roblox ไหม
เดี๋ยว
<laughs>
คือได้แล้วคือได้แล้ว
รู้จักฟิสิกส์ของเกม Roblox ไหมนี่ตอนนั้นผี jump scare เราใช่ไหมเราก็จะ jump scare กลับไป
เดี๋ยวใจ
ไป มันต้องมีห้องต่อมากเลย มันหายไปแล้วอ๋อมันอยู่นู่นตกใจ ต่อไปไปห้องไหน
เกมนี้ทำไมมันกดวิ่งไม่ได้
อุ้ยเงิน เก็บ
โอ้หิวตั้งหิวตั้งหิวตั้ง
เดี๋ยวรีบได้30,000แล้วออกจากบ้านหลังนี้กัน
ไป
โอเค
นี่ไงมีลิ้นชักมีลิ้นชัก หรือเปล่าวะ ไม่มีด้วยวะ
อุ้ยอุ้ยวาย
เฮ้ยห้องอะไรอ่ะ
ขวดวายโอ้โห
เฮ้ยพี่ตุ๊กตาตั้งอยู่
ว้าว วายเต็มวายเต็ม
ฮะ
สอง
ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหน
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันเก็บไว้
ทั้งสองข้างเลยมาดู
เดี๋ยวเคตุ๊กตาอยู่ไหนเค
ข้างหลังพี่อ่ะมันมีสองข้างเลยพี่ข้างในห้องนะกับตรงนั้น
โอ้โห โอเคมองหน้าไว้นะเคมองหน้าไว้ขอเอาเบียร์มันก่อน
เก็บไว้ของไว้ก่อน
เก็บขอเก็บไว้ก่อนมองหน้าไว้
ขอเด็กมันฝรั่งก่อน
เอาเลยไว้คนสุดท้าย โอ้ย
เร็วๆ
มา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 มองหน้ามัน
ไปถีบมันได้ไหม
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์พี่จะเอากุญแจมองหน้ามันไว้
มองหลัง เดี๋ยวเรามองอยู่
พี่ตอนนี้มัน T-pose อยู่ข้างใน
คีมองคีมองอีกตัวหนึ่งนะ
ได้มองอยู่
โอ้ยอย่าไปขี่วอมีกันดิ
พี่ทัน
เฮ้ยเดี๋ยว
T-pose T-pose
ผี
อยู่
ตัวนี้มันทะลุอ่ะ
ประตู
เนี่ยอย่ามองด้านหลังให้มันสิ เก็บเงินแป๊บนึง
พี่
ว่า
หุ้ยไอ้
เฮ้ย ใจอ่ะ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะฉันไม่ต้องการมันตอนนี้มาดูนี่มาดูนี่
ไหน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 
โอ้ยภาพโคตรน่ากลัวเลย
คลิกแล้วมันบอกฉันไม่ต้องการนะ นี่สีขาวตรงเนี้ย
ฉันไม่ต้องการมันตอนนี้
พี่ไฟกระพริบ
อุ้ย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 
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
มาหาผมหน่อยมาหาผม
เฮ้ย
อุ้ย
เคตัวอะไรแดงๆอ่ะ
ไม่เห็น
เค
นะ
เดี๋ยวฟิกเกอร์มองหน้าอะไรไปนึงมองหน้าอะไร
เฮ้ยตุ๊กตามันหายไป
ไหนตุ๊กตาตัวไหน
นี่
ตุ๊กตาตรงนั้นมันหาย
ไอตัวที่มัน T-pose อะหายไปแล้ว
มันอยู่ตรงนี้ไงใช่ไหม
น่าจะใช่
เดี๋ยวฉันไม่ต้อง
เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน
ฉัน
มัน
คือ
ร่วงมา
อะไร
มันร่วงมาจากหลังคาแล้วก็ว้าไปไหนก็ไม่รู้
ต่อไปเราต้องไปไหนอ่ะต่อไปต้อง
พี่ท่าน
ใช่ไหมเกาะ
เสียงอะไร
เปิดประตูเลยดิเปิดประตูเลยเปิดประตูนั่น
กูไว้เกาะกูไว้เกาะกูไว้ ชิด
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ครับ
ล้างชิดกำแพง ล้างชิดกำแพงไว้ก่อน
ดูตุ๊กตาตัวนี้ก็หายไป
เกาะกู
ตุ๊กตาตัวนี้หายไป ตามมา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  ตามมา
เฮ้ยผมขออยู่ตรงกลางได้ไหมไอ้ทิกเกอร์ไปอยู่ข้างหลังอะ <laughs> ตอนนี้เรา
ไม่ได้
ทาง
มาข้างหน้าทั้งหมดเลย
ขออยู่ตรงกลาง
ยาว เกลียดทางยาว
ไม่ได้ขออยู่ตรงกลาง
บายกูต้องอยู่ตรงกลาง
ไป
เกลียดทางยาวเกลียดทางยาวเกลียดทางยาว ดีครับ
อู้
โอ
ส้วัสดีครับ
มีเก้าอี้ด้วยว่ะ
นี่อะไร
อันนี้ห้องอะไร
จะครบสาม
มันไม่ใช่ห้องพี่มัน
หนึ่งแล้ว
ใช่
เป็นกำแพง
อุ้ยเปิดได้นี่ อุ้ยตุ๊กตามันไปอยู่ตรงนู้นแล้วอ่ะ
ลมพัดไงเฮ้ยเปิดประตูตรงนี้ได้อีก
โอ้
เดี๋ยวลมพัดมันไม่น่าจะตั้งไว้อยู่นะเยอะเว้นแต่มันจะมีล้อ
อุ้ย
ติดโซฟา
โอ้โหในห้องทะลุกันแค่นี้จะสร้างทำไมก่อน ไอห้องนี้ปะ ห้องไหนวะ
พี่เดี๋ยวรอผมเฮ้ย
เฮ้ย บอกแล้วว่าอย่าหันหลังให้มันไง
ก็เมื่อกี้เดินหันหน้ากันสามคนน่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้มันเปลี่ยนท่าโจโจใช่ไหม ท่าโจโจใช่ไหม
อะไรวะนั่นน่ะ
มา
ประตูได้ปะ ประตูได้เปิดได้ไหม
เฮ้ยมองได้มองได้มองได้หน่อย
โอ้ห้องนี้ยังรู้อ๋อ รู้สึกว่าคุณนายคนนี้น่าจะเป็น เหี้ย
มันอยู่ตรงโต๊ะ
ฉันฆ่าภรรยาของฉันเพราะเขาขับรถ ฉันบ้า ต้องการให้ฉันทำตุ๊กตาให้มากขึ้น วันหนึ่งฉันไม่สามารถเอามันไปวางพิษตรงนั้นให้เธอทำจนลองหุ่น อะไร
หายเลย
อุ้ย
ไปกันไป มองนี่
มองหลังมองด้านหลังดิ
เฮ้ยพี่
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
พี่แป๊บนึงผมขออ่านโน้ตก่อนผมจะเอาไปลงคลิปด้วย
ขออ่าน
มีคนเดินเข้ามา
และตอนนี้ลูกเกดเหล่านี้ก็ออกไล่ฉันโปรดระวังตุ๊กตา
มีผีเดินเข้ามามีผีเดินเข้ามา มองมันไว้หน่อย
อุ้ยอุ้ย
เมื่อกี้
อุ้ย
ผีเดินเข้ามา
อุ้ย
เฮ้ย
มันขยับได้ด้วย
กูรู้แล้ว
มองไว้มองไว้
กูเห็นไปแล้ว
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่านะอย่านะ
แคคเกอร์แคคเกอร์ไม่รู้มาดูที่กู แคคเกอร์
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เป็นโลกมาดูที่กู
อุ้ยเงิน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 อุ้ยหลายบาทหลายบาท
มองไว้มองไว้มองไว้
อุ้ยเกิน30,000แล้ว
หาที่หลบซ่อน
เดี๋ยวมาหาพี่ก่อนหาพี่ก่อน
ผมอยู่ข้างๆพี่เนี่ย
โอ้ก็ตกใจหมด
หาที่หลบซ่อนมันบอก
อุ้ยเอา
ตังค์เขา30,000แล้ว
หาที่หลบซ่อนหาที่หลบซ่อน
ไปไป
เดี๋ยวขอเงินอีกนิดได้ไหม
อย่าโลภดิพี่อย่าโลภไป เร็ว
ไปกันหมด
ไปหาที่ซ่อนหาที่ซ่อนเดี๋ยว
เร็วเร็วซ่อนที่ไหน
ซ่อนไหนอะซ่อนไหนได้อะ
หาย
ตัว
อย่า jump scare นะขอแล้ว
ตรงนี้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 ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา
ปีนได้เหรอ
เออ
ปีนได้เหรอปีนไม่ได้
ปีนได้
ปีนได้
ปีนได้ปีนขึ้นมาเร็ว
ปีนขึ้นมาเลยปีนขึ้นมาเลย
ปีนยังไง
ตัว Figure มันเป็นสี่เหลี่ยมอะ
ตัว Figure มันเป็นสี่เหลี่ยมมันปีนไม่ได้ มันไม่มีนิ้ว
Figure
ไอ้ Figure ไม่มีนิ้วปีนไม่ได้
ปีนขึ้นมา โอเคโอเคโอเคไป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 
ไอ้ Figure มันไม่มีนิ้วมันปีนไม่ได้
ไปหาที่หลบซ่อนไปหาที่หลบซ่อนไปหาที่หลบซ่อนดี
ๆ
บันไดนี่เหรอ
อุ้ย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 
อย่าโอ้
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ไกลแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้ บอกมันไว้บอกมัน
มองอยู่มองอยู่มองอยู่
ทำไมมันเคลื่อนที่มาหาผมอะ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนะมองเฮ้ย
อย่ามา อย่า อย่ามา
มาเร็วมาเร็วมาเร็วลงมานี่เร็วลงมานี่เร็วตามมาเร็วตามมาเร็วมองหน้ามันไว้มองหน้ามันไว้มองหน้ามันไว้
ลงไม่ได้
ลงมาตามมาตามมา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 
อยู่ไหน
ด้านหลังด้านหลังมองมองมองไว้มองมองนั้นนะ
ไม่เกรงใจใคร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนมองมองอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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  ตามมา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 
ทางยาวอีกแล้ว
ไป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 
ทางยาวด้วย ขออยู่กัน
ซ่อนไหนซ่อนไหนอะซ่อนไหนได้มั่งอะหาที่หลบซ่อน ซ่อนไหนซ่อนไหน
ให้ผมซ่อนข้างพี่ให้ผม
อีชิโร่ให้กัน
ซ่อนไหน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 
ซ่อนข้างพี่ ซ่อน ซ่อนซ่อนซ่อน
ขออนุญาตนะครับ
เฮ้ยพี่ผมได้ยินเสียงแกลกแกลก
ขออนุญาตนะ
เฮ้ยเชี่ย
ตาหน้าเอาตัวที่มีมือมาดีกว่าวะ
ใช่ตอนที่มีมือมามันจะได้ปีนได้พี่ผมติด
ติดอะไรมาเร็วมาเร็ว พี่
พี่หายไปไหน
หน้าหลังมึงไงไหนมึงมอง
นี่ไง
ช่วยผมด้วย
เอาหายไปไหนกันเนี่ย
ผมหลงทาง
โอ้หายไปไหนแล้วอยู่ข้างหลังเนี่ย
มาโอเคถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมาห้องครัวมาห้องครัวมาห้องครัว
ทางนี้ทางนี้ใช่ไหม
ห้องครัวห้องครัว ซ่อนในตู้เย็นได้ไหมซ่อนในตู้เย็นได้ไหม
อะไร
ซ่อนในตู้เย็นได้ ปิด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 ที่หน่อยปิดที่หน่อย
ปิดปิดปิดไอ้ทิกเกอร์เออ
ปิดให้หน่อยปิดให้หน่อย
ปิด โซได้แล้ว
เอาเข้าไปโอ้ย ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ออกมาดูข้างนอกออกมาดูข้างนอก
ไอ้ทิกเกอร์หลบ
อะไรอ่ะยัง
ดูข้างนอก
ช่วยด้วยช่วยด้วยตอนนี้ ว้าย ระวังระวังผีตัวนึงข้างๆ
ทิกเกอร์ เร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย
ไปเร็ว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 
พี่รอผมด้วยเฮ้ย
ออกจากนี่เลย
พี่เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
ออกได้ไหม
อุ้ย
ข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยอุ้ย
โอ้มาต่อหน้าต่อตาเลยครับ อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวมันดูมันกันดูมัน
มันให้เราทำอะไรไปนึง
เปิดไฟฉายได้ทำไมไม่เปิดกันวะ
เดี๋ยวฟิกเกอร์
ก็เปิดแล้วไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟกระพริบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองก่อนมองก่อน
อี
พี่ผมมองอะไรไม่เห็นเลย
ที่หลบซ่อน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 
มองก่อนเฮ้ยนี่ไงมันมามันมามันมาข้างหลัง
ไหนไหนไหน
มา
พี่
ตรงประตู
เข้ามาเคเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ตกใจผีมากเลย พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
อย่า
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยอุ้ยอ๋อ อืด อุ้ย
เฮ้ย สามตัวเลยทีนี้
ไหนอะ
นี่ไงหุ่นผู้หญิงนี่ด้วยนี่
เฮ้ยเจอตัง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 
เดี๋ยว เงิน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 หิวเงินหิวเงิน
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
เอ้ยอยู่
อะไรอะไร
เฮ้ย ทำไมมีแต่ขาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟิกเกอร์อย่าขยับไปมาฟิกเกอร์พี่เก็บเงินไม่ได้ฟิกเกอร์
อยู่นี่ละ เอายังไม่เก็บเงินเลย
ยัง เราต้องเอาเงินไปเกินขนาดที่เขาบอกเว้ย โอ้ยแล้วดูมันหน้ามันมองดิลองซูมหน้ามันดูดิ
ผมซูมไม่ได้
หน้ากดซูมน่ะ
ซูมได้กดตรงบวกอะ
กดซูมอ่ะ
เฮ้ยเสียงใครหัวเราะ
อ๋อโอเค เหี้ย
รู้สึกว่า
เลว ผีเลว
เอ๊ะเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ตู้เซฟ
อะไรอ่ะ
ว้าย
มองมันไว้อย่าหันหลังกันหมดสิวะ
บอกอยู่ ใครเหยียบหัวอยู่
พี่ฮัน
เฮ้ย
ไปเปิดตู้เซฟผมกับไอ้ทิกเกอร์จะมองพวกมันไว้ไอ้ทิกเกอร์ช่วยกูมองไอ้สัตว์
ได้
ได้มองอยู่
เปิดไงอะเปิดไม่ได้มันปิดอยู่
มองอยู่
กุญแจสีเหลืองนั่นล่ะ
มันบอกลงไป มันบอกลงไปชั้นใต้ดินแล้วตรวจสอบแผงไฟฟ้า
ลงต่ออ๋อไอห้องนั้นไงห้องฟิวห้องฟิว ห้องฟิวห้องฟิว
เคไป
ตามมาได้
มันเปิดไม่ได้
และถ้า
มันบอกให้ลงไปชั้นใต้ดินแล้วตรวจสอบแผงไฟฟ้า
แล้วถ้าตู้เซฟล่ะ
อย่าบอกนะว่าตรงหน้าบ้านน่ะ
ชิบหายแล้วไง
เอ้ยแล้วมันยืนดักได้ไง
อ๋อนี่ ไอ้สัสกูก็ตกใจหมด
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
โชคดีที่ผมโช
เสียง เลย
คดีจัดๆเลย
เปิดเนี่ยมันเขียนเปิดอะ
เปิด
เปิดสวิตช์
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
โอ้ ย
พี่เฮ้ยข้างหลังดูข้างหลังพี่ดู
มองหลังไว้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 
มอง
ผมจะมองพี่ได้ยังไงถ้าผมมองหลังอยู่ หายเที่ยว
ชิบหายแล้วโอ้โหสวิตช์ไฟเป็น้
โอ
การแจ้งเตือนเอ้ยอะไร
โอ้
โอ้ย
โอ้ โอ้ย
เฮ้ยตรงนี้
เฮ้ย
โอ้ย
ตกใจหมด ตรงนี้เป็นรูปภาพมาดูตรงเนี้ย
โอ้ยขอเปิดสวิตช์ไฟก่อนนะ
ใครมาดู
ด้านหลังมองไอ้ด้านหลังไว้ไอ้ทิกเกอร์มองช่วยกูมองด้านหลังไว้
มองอยู่
พี่เปิดไฟเร็ว
เปิดไงเปิดไง กดเปิดไปแล้วนะ
รู้
อ๋อฟิวด้านบน หาฟิว
เอาแล้วตอนแรกมันบอกมันใช้ไม่ได้
เอาละ ใครจะไปกับพี่หนึ่งคน
ทำไมต้องเป็นกูตลอดเลยว่าที่เห็นผีคนแรก
ว้ายอะไร
ข้างหลังดูข้างหลังพี่ดูข้างหลังพี่
มันคอขาดเลยอ่ะ
ดูข้างหลังพี่ ดูข้างหลัง
มันบอกว่าหารหัสมันบอกว่าค้นหารหัส
ขอดูหน่อย
หารหัสค้นหารหัส
ได้หารหัสนะหารหัส
เฮียอย่างน่ากลัวเลย
รหัสอะไร
พี่
อ๋อนี่ รูปภาพ
ดูไอ้หุ่นข้างหลังไว้ดูไอ้หุ่นข้างหลังไว้
คืออะไร เฮ้ย
เฮ้ย
ไปเจอปุ่มอะไรไม่รู้ตรงเนี้ยมันเขียนว่าเปิดอ่ะ
ประตูประตูประตู
ทางลับสุดยอด
ไอ้ทิกเกอร์ช่วยกูมองข้างหลังไอ้สัตว์เดี๋ยวมันตามมา
อ๋อมองอยู่
คนที่น่ากลัวที่สุดคือต้องคนมองหน้านี่แหละ
ไอ้ทิกเกอร์ช่วยกูมองด้านหลังกูถือกุญแจอยู่กูเป็นคนที่สำคัญรองลงมาจากมึงเว้ย โอ้โห
ตามมามาตามมาป่ะ
โห
เออมันกำลังคานมามันกำลังคานมา มันกำลังคานมา หาทางออกเร็วดุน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 
พี่อย่าทิ้งผมไป
ไป
ไม่ต้องมองด้านหลังวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอย่า
ไม่ต้อง
ผมวิ่งไม่ได้ผมเดินพี่บอย
ทางตัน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  ทางไหนอะทางไหนอะ มันคานมาแล้วมันคานมาแล้ว
เฮ้ยมันมา
เอออย่า
ตายมันตายพี่มาหาผม แน่จริงมึงก็มา มา
อย่าเข้าใกล้กู
เฮ้ยอย่าไปได้ที่กูมาหากูดิ
ตาย
ตาย
เออตายเกิดไหม
มาสิ มาหากูสิ
เกินไหมเกินไหมเกินไหม
อีเหี้ยอีเหี้ยทางตันอีเหี้ยทางตัน
พี่ผมขาอยู่หน้าจอเดิม
เฮ้ยเออเออ เออเออ เออ
ไม่ใช่ว่าตายแล้ว
เออ
เดี๋ยว เอาตายเกิดได้แค่ครั้งเดียว
ไม่มันเคมันบั๊กเฉย
ปักเหรอ พี่
ว่า
ปิดไว้ก็ได้ไง
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล่อมาทางผมเผื่อมันอาจจะมากินผมก็ได้ไง
มันไม่มา
เป็นอะไร
ไม่รู้อ่ะพี่ผมกำลังมองหน้ามันอยู่ผมกำลังส่งพาที่สังเกตให้มันอยู่
เอ้าเคแต่มึงเดินได้ปกติเลยนะ
เออนั่นแหละ
เคไปหามันให้มันฆ่าเร็ว
เออ
เดินไปด้านหน้าเดินไปด้านหน้า เดินนั่นแหละ
เฮ้ยแน่จริงมึงก็มาหากูสิ
มันเป็นอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าเราทำเกมบั๊กอีกแล้วอ่ะ
ผมมาแล้ว
ทางไหนทางไหนตามมาตาม
ไปเลยพี่เดี๋ยวผมจะคุ้มกันมาให้
ตามมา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 มา เฮ้ยเจอทางออกเจอทางออก
ค้างอย่าเพิ่งรอ ค้างไปเลย
ท่าน
โอ้ย
รอก่อนอย่าเพิ่ง
ทางไหนอ่ะ
ตามแสงสว่างไปตามแสงสว่างไป
อย่าเพิ่งรอก่อน
เอาเชี่ย
ตอนนี้ด่าค้างไปเลยอ่ะ
เว้ยผมเห็นไอ้ทิกเกอร์แล้วผมเห็นไอ้คลิก
ก็ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับที่มีแขกรับเชิญคือฟิกเกอร์กับเคนะครับที่มาร่วมการเล่นเกมครั้งนี้ขอบคุณมากครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ